สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรโอกาสความรักครั้งใหม่ ขอเช็คพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Fool เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นความเป็นอิสระหรือการโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเอง มีพลังงานไพ่เส้นทางเดินของเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังที่กำหนดในเส้นทางเดินและเป้าหมายในตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่จัตติกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญา ข้อตกลงคำผูกมัดคำมั่นคำสัญญาในเรื่องกฎหมายหรือมีเรื่องกฎหมายในช่วงนี้ของชาวธาตุดิน อาจจะมีการที่อ่านเอกสารข้อตกลงดีๆนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่ พ่อไม้ไม่ไม้หรือการที่มีการที่ถือกลับมาถือหัวใจหรือมีพลังงานเพื่อคนที่กลับมาเอาใจใส่การดูแลคอย take care หรือเป็นไพ่การพบเจอความรักในช่วงนี้ของชาวธาตุดินมีไพ่ของการที่การจบการเลิกราการหย่าร้างกันมามีไพ่ของการที่จบเลิกรากันมานะการพลัดพรากแห่งความรู้สึกทุกทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความพลัดพรากมีทั้งความผิดหวังมีความสุขเข้ามาและก็มีความไม่สมหวังบ้างแต่คุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นพลังงานให้การเติบโตไปข้างหน้าของเรา ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์นะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords เป็นไพ่ของราชาถือดาบคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายคุณเป็นคนที่ผ่านกับอุปสรรคปัญหาความไม่ได้ดังหวังมาเยอะกับสิ่งที่ผ่านมาเหนื่อยและกับความพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ตอนนี้คุณจะทำเพื่อตัวของเราเองทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีขวากหนามแต่คุณเป็นคนที่มองและการก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆการเผชิญหน้ากับปัญหาและความเป็นไปในตอนนี้มีไพ่ของเดอะจีดอทกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานการเดินทางได้ทหารตำรวจได้นะมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือมีคนที่นินทาหรือมีคนที่ให้ร้ายแก่เราหรือมีคนที่กำลังปกปิดกับความลับการซ่อนเร้นในบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกหรือคุณไปรับรู้ความจริงมาแล้วกับอดีตที่ผ่านมาที่คนคนหนึ่งไม่ได้ชัดเจนกับเราที่คนคนหนึ่งมีคนอื่นไปนะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองมีไพ่ของการที่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเติมเต็มเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นและความเอาใจใส่หรือมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักการพัฒนาการเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับเพื่อนเก่าคนคุยเก่าคนดีลเก่าหรือคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจตอนนี้อาจจะเป็นการที่คนคนหนึ่งที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตในวันที่ขาดคุณไปคุณกับเขาเคยมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพัด คำผูกพันและคำผูกมัดที่มีให้กันและกันนะมีพลังงานไพ่การเดินทาง ต่างสถานที่สถานที่แห่งการท่องเที่ยวคุณอาจจะไปพบเจอกันในสถานที่ การท่องเที่ยวนะคุณจะดึงดูดความรักที่โรแมนติกได้การเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้เป็นความเต็มที่ในตัวของคุณเองความรักที่เราจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งความรักที่มีไว้ให้คนที่รู้ค่าและความผูกพันและความผูกมัดและมีเป้าหมายและมีแบบแผนเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สพลังงานไพ่สิบใบ โอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างอาจจะมีพลังงานการที่ได้พบเจอกับคนที่มีเป็นคนที่มีรอยยิ้มหรือการที่เป็นคนที่มีความเอาใจใส่การดูแลและการ take care นะอาจจะเป็นการที่ดูแลคุณเอาใจใส่คุณห่วงใยคุณในช่วงนี้หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานฟรีแลนซ์งานบันเทิงได้นะมีพลังงานไพ่การที่ต้องระวังพลังงานของไพ่คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราหรือการที่พบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่รู้ว่าใครเข้ามาแบบไหนใครเข้ามาในสถานการณ์แบบไหนมีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นการที่ได้เริ่มต้นโอกาสดีๆไปด้วยกันหรือการที่มีคนที่เข้ามาสัญญาคำผูกพันคนที่ให้คำมั่นคำสัญญากับคุณในตอนนี้หรือคนอดีตที่ผ่านมายังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันวันนั้นที่เคยผิดคำสัญญาอย่ากลับมาขอโทษในวันนั้นที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังและเสียใจในเรื่องความรักหรือการที่เสียใจและผิดหวังในตัวของเขาในวันที่เขากลับมาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้เขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกมันเป็นเช่นไรขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สามไม้เท้านะสามไม้เท้าคือการเฝ้ารอคือการเฝ้ามอง คุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเรา อนาคตที่เราวาดหวัง อนาคตที่เราวาดหวังไว้ เป็นเป้าหมายของเราที่เราจะไปให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จของเราหรือมีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่หันหลังเป็นฝ่ายคุณที่เดินจากเป็นฝ่ายคุณที่เรียนรู้แล้วกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้นิสัยคุณเคยเรียนรู้ใจคอพฤติกรรมและการกระทำของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ The Chariot เป็นไพ่แห่งการเดินทางทุกเส้นทางเดินคือการเดินทางในวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อใดแต่คุณรู้ว่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่ทำให้กับตัวของเราเองเป็นฝ่ายเราที่รักตัวเองมากกว่าที่ในวันนั้นที่เขาเรารักเขาการกลับเข้ามาหรือการกลับมาขอหัวใจดวงนั้นที่เคยบอกช้ำหัวใจที่ไม่แคร์ในวันนั้นคืนกลับมา The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วสร้างความสุขให้กับคนรอบๆข้างของคุณเป็นไพ่แห่งการที่มีกัลยาณมิตรหรือคนที่เป็นเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรหรือคนที่คอยเกื้อหนุนคนที่คอยเกื้อกูลแสงดาวแห่งศรัทธาคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร The World การเรียนรู้เป็นไพ่แห่งการที่เราเรียนรู้มาแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาเราจะไม่เราไม่อยากที่จะผิดหวังอีกกับเรื่องความรักกับความสัมพันธ์ The Hermit ชาวกันลัคนากันตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่อยู่ในมุมของเราอยู่ในที่เดิมของเราอยู่ในแบบของเรานะอาจจะเป็นการที่เรารักความเป็นตัวของตัวเองหรือเราอาจจะเป็นการที่มีการที่กลับมา ในตัวตนของคุณเองหรือการที่เรากลับมาดูแลและรักษากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาคนนั้นแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดมีไพ่ของแปดเหรียญแปดเหรียญคือความตั้งใจความพยายามคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำโฟกัสถึงเรื่องการเงินและการงาน อนาคตมีเงินเก็บและเงินก้อนเพิ่มขึ้นของคุณหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่รักใครแล้วเรามอบใจให้เกินร้อย ทุ่มเทให้เต็มที่มีพลังงานไพ่การที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความนิ่งในตอนนี้ของเรานะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ว่าใครจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของเราในช่วงนี้นะหรือจักรวาลดึงดูดวนหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันในห้วงวันเวลาที่เหมาะสมในห้วงวันเวลาที่ถูกต้องมีไพ่ของดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะลืมเรื่องสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆไม่ได้มันยังเอาเขาออกจากความคิดหรือยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้หรือคนอดีตที่ผ่านมายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ หรือการที่เขายังมีเรื่องราวค้างคาที่ต้องเคลียร์ใจหรือคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยสัญญาในวันนั้นที่เขายังไม่เคยทำให้กับคุณในวันนี้นะเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจเขาอยากกลับมาพูดคุยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดังใจกับเราเสมอไปความรักก็เช่นกันความรักเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจสุดที่จะรั้งสุดที่จะยื้อก็ต้องปล่อยมือออกไปในวันหนึ่งที่เราอยู่ได้หรือในวันหนึ่งที่เรานิ่งในวันหนึ่งที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเราเองเราจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวดแล้วคนคนหนึ่งกลับเข้ามาขอโอกาสกับเราอีกครั้งหนึ่งเราจะให้โอกาสกับเขาได้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ Third Party นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่คนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจคนที่หวังผลประโยชน์หรือการที่ไม่ได้แคร์เขามากพอไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณคุณให้กำลังใจเขาคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคอยดูแลและคอยห่วงใยเติมเต็มให้กับเขาในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างมีพลังงานไพ่หนึ่งเด็กถือเหรียญเป็นไพ่แห่งการติดต่อหรือการที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณหรือการกลับมาเริ่มต้นสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นพลังงานไพ่การที่เราไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาในวันหนึ่งที่เรากลับมาเข้มแข็งจะมีคนที่ยอมพ่ายแพ้กับหัวใจดวงหนึ่งที่เคยมอบให้เขาทุกๆอย่างเขาจะอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้าก่อนทักทายก่อนติดต่อก่อนหรือสำหรับบางท่านอาจจะพบเจอกับคนที่ห่างกันโดยระยะทางคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือคนที่อยู่ในสายโซเชียลในสายออนไลน์แต่ต้องเช็คสถานะดีๆนะครับเพราะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบอาจจะเป็นการที่มาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรานะมีไพ่แห่งการร้อนรนความร้อนใจมีคนที่กลัวเสียคุณไปจริงๆ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วคุณพร้อมที่จะ support เขาเติมเต็มให้กับเขาห่วงใยเขาดูแลเขาเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องหรือตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่ในวันหนึ่งที่เขาไม่เห็นค่าเราในวันนี้จะมีคนที่เสียดายหรือการที่เราปล่อยมือในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่อ่านใจคุณไม่ออกว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมแต่ตอนนี้จะมีคนที่ทักทายเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์และขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่สี่สี่ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การที่มีความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันนะเป็นไพ่แห่งการที่ลงหลักปักฐานสร้างอนาคตไปด้วยกันนะเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีอนาคตที่ได้เริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ๆหรือคนที่เข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์ ความจริงความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า หรือมีคนที่ยอมรับความผิดหรือการกระทำในวันนั้นที่เขาทำให้ไม่ดีไว้กับคุณในวันนั้นอยากกลับเข้ามาหวนคืนคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยมีแบบแผนและเคยเรียนรู้ด้วยกันในวันที่สิ้นสุด มีคนที่อยากวนย้อนกลับมาหวนคืนในความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษในวันนั้นที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด กับเรื่องของเขานะครับอ่า ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ ปัจจุบันโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของเก้าเหรียญนะเก้าเหรียญคือความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ คุณเป็นคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเอง ในวันหนึ่งที่เขาไม่สนใจ ในวันหนึ่งที่เขาไม่แคร์เรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ปล่อยเขาไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่การรอคอย การเฝ้ารอ ทุกสิ่งทุกอย่างความรักก็เช่นกัน คือการที่ต่างฝ่ายต่างรอคอยกันอยู่การรอคอยที่ได้มาพบเจอ การรอคอยที่ได้มาเรียนรู้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะ เป็นพลังงานไพ่คนที่เข้มแข็งคนที่ผ่านกับเรื่องราวและอุปสรรคหรือคนที่เคยเสียใจและเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนเหมือนกันกัลยาณมิตรคนที่เข้ามาเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้นะว่าคุณนะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสการเริ่มต้นความรักที่ดีนะมีพลังงานไพ่การเดินทางมาพบเจอกันหรือการที่เดินทางของคนคนหนึ่งหรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินมีโอกาสที่เดินทางบ่อยนะมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีโชคดีที่เราได้มาพบเจอกันการเห็นคุณค่าในความรู้สึกการแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารักนะครับเป็นพลังงานไพ่การช่วยเหลือการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหรือมีคนที่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนหรือผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในพื้นดวงชะตาของคุณอยู่ King of Wands ราชาแห่งไฟหรือการที่ไปพบเจอกันในงานการติดต่อการสื่อสารในเรื่องการงานหรืองานที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณหรือการที่มีเพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำจริงจังในสิ่งที่คุณทำอยู่นะมีไพ่ของการเริ่มต้นการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไข หรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังแอบสืบแอบส่องเสียดายคุณหนักมากนะมีไพ่ของเด็กถือเหรียญมีไพ่ของการฝ่าฟัน The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นความเป็นอิสระการหลุดพ้นจากอดีตที่ผ่านมาการเริ่มต้นอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการเคลียร์ใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พูดคุยและเริ่มต้นพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคิงเหรียญควีนเหรียญเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกรามีคนที่อยากพากกับความรู้สึกกะคุณด้วยความผูกพันและความผูกมัดหรือการที่มีคนที่เคยจบไปอยากกลับมาขอโทษมีคนที่ยังติดแงกมีคนที่ยังรอคอยกับสิ่งต่างๆอยู่ในตอนนี้หรือเป็นพลังงานให้ความเสียสละความรักคือการให้อภัยความรักคือความดูแลกับคนที่เรารักการเริ่มต้นความรักความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่เรารักกันความรักคือการที่อยู่กันในทุกๆวันการสร้างอนาคตการวางแบบแผนการสร้างครอบครัวไปพร้อมๆกันนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆอยากหวนกลับอยากวนคืนมีไพ่ของคนที่ยังลืมอดีตไม่ได้หรือเป็นไพ่การที่คิดถึงวันเก่าวันเดิมที่มีคุณนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมา เป็นคู่กับคุณติดต่อพูดคุยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้าทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์โอกาสในการเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาสำหรับบางท่านอาจมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาร่วมฝ่าฟันร่วมกันเผชิญกับปัญหาและแก้ไข ปัญหาไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานให้ความสดใสการอยู่ร่วมกันและการสร้างอนาคตในสิ่งที่หวังไปด้วยกันนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้เขารู้สึกหลงรักในความรู้สึกของคุณนะอาจจะเป็นการที่เขาอาจจะได้เรียนรู้นิสัยใจคอกับคุณและสร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ แนวโน้ม Two of Cups มีคนที่อยากมองตา มีคนที่อยากพูดคุย มีคนที่อยากมีหัวใจสองดวงที่เต้นไปพร้อมกันและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักระหว่างคุณกับเขามีคนที่อยากบอกรักคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวที่เป็นระหว่างคุณและเป้าหมายแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน King of Cup ราชาถือถ้วยมีไพ่ของ The Lover มีพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเจ็บปวดหรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโทษกับคำพูดคำจาหรือเป็นพลังงานการที่ คนอดีตที่ดึงมือที่สามเขาอยากที่เป็นฝ่ายที่ขอโทษและพูดคำว่าเขาขอโทษเขาเสียใจเขายังรักคุณอยู่เขายังแคร์คุณมากเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนและแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไปความผูกพันความผูกมัดคำมั่นคำสัญญาน่าเป็นพลังงานไพ่พรหมลิขิตนะบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่ผูกพันคนที่มีใจเดียวกันคนที่เคยอธิษฐานร่วมกันมาจากอดีตชาติคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่กุศลคู่สร้างคู่สมคู่คนที่เกื้อกูลนะมีพลังงานไพ่ เก้าเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยนะมีพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้นะเขาจะปกป้องและทุ่มเทให้กับคุณในทุกๆอย่างมีไพ่แห่งการแอบมองการแอบสืบแอบส่องมานะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการรอคอยที่วันหนึ่งที่เราได้มาพบเจอกันแล้วคุณอาจจะรับรู้ถึงแรงพลังงานของเขาได้นะเป็นคู่ที่คนที่ผูกพันเป็นคู่คนที่เกื้อหนุนเป็นคู่คนที่ รอและสัญญาร่วมกันมาความผูกพันเป็นคนที่เข้ามาแล้วสัมผัสถึงความอบอุ่นและความผูกพันและเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาจากอดีตนะครับอ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงหวนกลับคืนมาไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณและเขาจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันระหว่างคุณกับเขามีการวางแบบแผนมีการเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝันเรื่องความหวังเรื่องอนาคตข้างหน้าร่วมกันนะมีไพ่ของปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือคนที่กำลังเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งอยู่ในตอนนี้หรือเป็นฝ่ายคนอดีตที่กำลังแก้ไขกับการกระทำที่เขาทำไว้ในวันนั้นน่ามีพลังงานไพ่ Victory นะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความผูกพันความดูแลจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัด การสานสัมพันธ์ในเรื่องความรักนะครับเป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญนะเออมีพลังงานไพ่การใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมีคนที่อยากตัดใจจากคุณนะคนอดีตอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่พยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมนะการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักก็เช่นกันความรักก็คือการอยู่ร่วมกันดูแลกันการดูแลและเกื้อหนุนเกื้อกูลสร้างอนาคตมันอาจจะมีพลังงานการที่มีคนที่มีมารเข้ามารองใจบ้างในเรื่องความรักแต่คนที่รักกันแคร์กันจะอยู่ร่วมกันอย่าง ความอบอุ่นของในความรู้สึกนะมีพลังงานไพ่การ move on ความจริงความชัดเจน The Lover Karma ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นมีไพ่ของคนที่คิดถึงคุณหนักมากหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คุณอาจจะได้พบเจอแล้วคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณคนคนนี้แหละคนที่จะ ร่วม ทุกข์ร่วมสุขร่วมการกระทำร่วมกันณวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปนำให้เราได้มาพบเจอกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ